บางทีก็มาสองตัวพร้อมกัน
โอ้
แต่ก็เหมือนงวดงวดที่แล้วผมก็บอกผมให้ศูนย์สองห้ามันก็มาทั้งห้าทั้งสองใช่ไหม
ครับ
มันก็มันให้มันออกสองเจ็ดกับอะไรนะ
อ่าแปดห้า
อ่านั่นแหละมันก็มาทั้งบนทั้งล่าง
ครับ
อ่างวดแล้วผมก็ให้ศูนย์สองห้า
อื
งวดก่อนก็ก็ศูนย์สามหกมันก็หกสามสามหกอ่ะ
ม คือยังไม่หลุดเลยใช่ไหมครับปู่
ยังไม่เคยหลุดไม่ไม่มีหลุดไม่มีหลุด
ไม่มีหลุดเลย
อันนี้ไม่มีหลุดเลขสามตัวไม่มีหลุด แต่ว่าเจ้าจะ
กี่ปีแล้วครับปู่ตั้งแต่ทำมาเนี่ย
โอ้ยไม่รู้กี่ปีแล้วผมก็พูดอย่างนี้มาไม่รู้กี่ปีถามพรดูสิ
โอ
เออแต่ว่าเราจะจับสามตัวนี้ไปใส่อีกตัวหนึ่งมันถูกไหมนะไม่ใช่ของง่ายนะ
้ ครับ
เออมันก็ต้องมีคนอื่นก็ต้องมีเขาเรียกว่ามีเลขล็อกมีเลขในใจอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมมันถึงจะจับถูกแต่ของผมมันเลขสามตัวยังไงก็ถูก
ครับ อื ม ครับ
เลขวิ่งใช่ไหม
ฮะ
เลข
เลขติด
เออ
วิ่ง
เลขติด
เลขวิ่งเขาเรียกเลขวิ่งเนาะ
เลขติดอ๋อค่ะ
ครับ
เออเขาเรียกเลขวิ่งครับใช่ใช่เลขสามตัวงวดนี้มันมีศูนย์มีหนึ่งมีสี่แต่ผมจับว่าเลขหนึ่ง
อืม
ผมจับว่าเลขหนึ่งนะ
แต่ว่าใครอยากจับ
ตัวอื่นก็แล้วแต่เออเออ
สามตัวก็ได้ใช่ไหมครับปู่ ต้องมาตัวหนึ่งใช่ไหมครับ
ต้องมาตัวหนึ่งหรือสองแต่บนหรือล่างตอบไม่ได้
โอ้บาง บางทีก็จับคู่กันมาก็มี
บางทีก็มาบางทีก็มาสองบางทีก็มาสามเลย
โอ้โห
มีมีเคยมาสามมี
อืม
เออปีกายหรือปีก่อนนะมีมาสามตัวเลย
ครับ
เออแต่ว่ามาสองบ่อยแต่ว่ามาหนึ่งอ่ะทุกงวด
โอ้สูตร ครับผม
เออโทรถามผมเอากับผมได้เลยมีคนโทรมาถามตลอดทุกงวดคนที่เขาได้แต่ว่าเขาจะมีเลขล็อกของเขา
ครับ ครับ
แล้วมาถามเอาหลักอยู่กับผมเนี่ยสามตัวเนี่ยเออเลขวิ่งสามตัวเนี่ย
อืม
จะต้องติดไม่บนก็ล่าง
ครับ
แต่ว่าเราจะไปจับใส่ยังไงแต่ผมจับให้หนึ่งสามหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดนั่นแหละ
แต่ว่าไม่เคยหลุดเลย
มันไม่เคยหลุด
อืม
แต่ว่าผมคนไม่ค่อยชอบเล่นเลขแต่ผมก็สังเกตดูเออแต่มันมันถูกทุกงวด
ถูกทุกงวดเลย
เออผมเพิ่งจะซื้อหวยตอนไหนก็ตอนพวกเจ้ามาถ่ายนี่แหละ
อืม
<laughs>
แต่กี้บ่
แล้วก็ถูกเป็น
เมื่อก่อนผม
ได้ซื้อ
ประจำเลยแหละครับปู่
ไม่ซื้อ ฮะ
ถูกเป็นประจำเลย
ก็ผมก็ดูทุกงวดมันก็ถูกก็ถูกแต่ว่าเราไม่ได้สนใจอ่ะ
อ่า
แล้วว่าเราไม่ซื้อใช่ไหม
แล้วได้ยินมาว่านะครับปู่
เออเออ
เพื่อนบ้านเราเนี่ย
อืม
ถูกทุกงวดเลยแหละครับปู่
เอาเพื่อนเพื่อนบ้านน่ะถูกมันมีมีหลักของมันอยู่
คำนวณอีกต่างหาก
เออมันเป็นสูตรของมันอยู่
โอ
สู้ตรมันมีเลขอยู่กี่ตัวล่ะสี่ห้าห้าตัว
ครับ
เลขห้าตัวนึงเมื่อคืนผมก็ซื้ออ่ามีแปดหนึ่งแปดห้าแปดศูนย์
ครับ
เมื่อคืนมันก็ออกแปดหนึ่งหนึ่งสอง
ครับ
เลขหนึ่งสองก็มีด้วยนะเมื่อคืนเนี่ยผมตัดออก
โอ
เออ้ก็สูตรผมผมผมเพิ่งลองซื้อไง
ครับ
<laughs> แต่ว่ามันเออมันเราก็สังเกตว่าเออมันถูกมันทุกงวดกูทำไมไม่ซื้อวะ
อ่า
ก็เลยลองซื้อดูไงเมื่อคืน
แล้วต่างประเทศพรุ่งนี้มีไหมครับปู่
พวกนี้ก็มีมีเลข
มี อ่ะ
อ่าสองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
แล้วก็สี่ศูนย์สี่หนึ่งแค่นั้นสี่ตัวแค่นี้
ตะ
สองเจ็ด
สองเจ็ด
สี่เจ็ด
สี่เจ็ด
สี่ศูนย์สี่หนึ่ง
สี่ศูนย์
สี่หนึ่งอ่าเลขสี่ตัวแต่ผมให้หนักสี่เจ็ดกับสองเจ็ด
สี่หนึ่ง อืมอันนี้คือต่างประเทศเนาะปู่เนาะ
วงกลม อ่าอ่า
ครับ
สองเจ็ดนั่นห้าดาวเลย
สองเจ็ดคือห้าดาวเลย
เออสองเจ็ดห้าดาวเลย
เอา เอฟซีครับวันนี้
เออ
ได้ทั้ง รัฐบาลนะครับผมแล้วก็ได้ทั้งต่างประเทศนะครับเนาะวันศุกร์ใช่ไหมครับปู่
เออ เออ วันศุกร์วันศุกร์
วันศุกร์นะครับ
วันศุกร์ลองลองดูลองดูตามตามสูตร
อืม ก็คือสูตรนี้คิดค้นมาเองหรือว่ายังไงครับปู่
ก็สังเกตเขาเรียกว่าสังเกต
สังเกต
เออสังเกตดูว่าเอ๊ะทำไมมัน เราก็เอ๊ะลองลองคิดในใจอะครับ
ครับ
เออเราสังเกตมาสังเกตมาเอ้ามันก็ไม่ได้ อะไรมากมายนี่หว่าถ้าเป็นแบบนี้มันถูกอย่างนี้กูซื้อก่อนนะอะไรอย่างเงี้ย <laughs> แต่ซื้อมาสองสองวันถูกสองวันแล้วเนี่ย
<laughs> โอ้
<laughs> ไอ้งวดก่อนวันวันจันทร์ออกอะไรนะ
อืม
ออกอะไรนะ
จำไม่ได้เลยครับปู่
ออก
วันจันทร์
สองสี่
หนึ่งหนึ่งสองเหรอ
สองสี่เก้าเก้าไม่ใช่
โอ้
สองสี่เก้าเก้า
เก้าเก้าสองสี่
เออนั่นแหละครับ
เออก็ถูก
ค่ะ
อันอันนั้นก็ถูกไหมครับปู่
เออถูก
ถูกเหมือนกัน
ถูกแต่ไม่กล้าซื้อเยอะซื้อสามสิบบาท
โอ
<laughs> แต่เมื่อคืนเนี่ยได้ห้าสิบบาท
้ ครับ
ซื้อซื้อเลขหมดแปดร้อยได้ห้าสิบบาทเมื่อ
อ
อื
คืนเนี่ยื
ม
ม
ซื้อใหม่หมดแปดร้อย
ครับวันนี้ก็มาเจอปู่ขาวโดย
ค่ะ
เออ
เออทำไมเจอโดยบังเอิญเนาะวันนี้เนาะไม่ได้นัดกันเลยเนาะ
บังเอิญนะครับ เออมาเจอปู่โดยบังเอิญนะครับปู่ก็เปิดคลินิกอยู่ที่
ก็ก็เหมือน
อืม
เดิมนะปู่เนาะ
เออก็
เดี๋ยวมีโอกาสจะได้ไปหา
ถนัดก็คือถนัดรักษาโรคภัยไข้เจ็บมากกว่าไม่ถนัดเรื่องหวยหรอก
<laughs> หัวยังเป็นผลพลอยได้นะปู่
ค่ะ
เออเออใช่แต่ว่าบังเอิญบังเอิญเราเรามองอ่ะ
เนาะ ครับ ครับ
อืม
มันมองมันออกแบบนี้แบบนี้ มันก็ไม่ได้ยากอะไรเราก็เลยลองเขียนไว้ทุกงวดทุกงวดใช่ไหมทุกวันใช่ไหมที่มันออกไง
ค่ะ
ครับ
เอามันถูกทำไมกูไม่ซื้อมันลองซื้อดูอย่างนี้นะ
โอ
ทำไมมันถูก
<laughs> พอซื้อดู
้
อ่ะอืม
เลยถูกสองวันแล้ว
เออ้
โอ
เออพอเรามองปั๊บเอ้ามันน่าจะออกตัวนี้ตัวนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเราก็ลองเขียนไว้ใช่ไหม
อืมครับผม
พอเขียนไว้มันก็เออมันก็ออกจริงเออเอ๊ะทำไมกูไม่ลองซื้อดูอะไรอย่างเงี้ย
ออกจริงๆเออก็เลยเข้าเป๊ะเลยแหละครับปู่
เออมันเข้าเป๊ะเลยเนี่ยอันนี้อันนี้อันไอ้วันศุกร์เนี่ยลองดูนะเนี่ยมันจะใช่ไหมเนี่ย
อืมครับผม
วันศุกร์เนี่ยลองดู ก็เลขสี่ตัวเองถ้าตัวกันก็เจ็ดเก้า
อืมค่ะ
อืม
ถ้าตัวกัน
ถ้ารัฐบาลไทยนี่ให้
นั่นแหละ
เลข
เลขสามตัวนั่นแหละ
ค่ะ
หนึ่งสี่เอ้ยหนึ่งห้าหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามนั่นแหละ หนึ่งห้ากับหนึ่งเจ็ดหนึ่งสามตัดออกก็ได้แต่ก็อย่าประมาท เพราะมันมีเลข
แต่ว่าปู่จับเอาหนึ่งมาใส่ใช่ไหมคะ
ฮะ เอาหนึ่งมันมีศูนย์หนึ่งสี่
อืม
เก้าสี่เก้าสี่ก็สี่เจ็ดสี่ห้าถ้าสี่ห้ามันมันออกยากนี่รัฐบาลไทยเนาะ
ค่ะ
สี่ห้ามันไม่ค่อยออกถ้าสี่เจ็ดกับสี่สามสี่สามก็มีมีสิทธิ์แต่ศูนย์ไม่น่าใช่
ค่ะ แต่ว่าอันนี้คือ สูตร
มันไม่ใช่สูตรมันเป็นการสังเกตครับ
ตำลาวข้ามโขง อ๋อ
มันไม่ใช่สูตรมันไม่มีสูตร
ค่ะ
คือมันเป็นการสังเกตของผมมากกว่า จะบอกว่าสูตรเลยมันไม่ได้ใช้มันไม่ใช่คำนวณ
ค่ะ ไม่ได้คำนวณ
อืมแต่เราสังเกต
อืม
จากการสังเกตของเรา มันไม่มีสูตรไม่มีสูตรตายตัว มันเป็นการสังเกตของเราเฉย
การสังเกต
ค่ะ
อืมเป็นการสังเกต
สังเกตแล้วเข้าทุกงวดใช่ไหมคะ
เออมันก็เข้าทุกงวดมาเออแต่ว่าไอ้ไอ้ไอ้เลขเลขรัฐบาลเนี่ยเลขสามตัวเนี่ยมันมันไม่ใช่สังเกตทุกงวดนะมันไม่รู้กี่ปีแล้วที่ผมสังเกตนะ
ค่ะ อ๋อ
อืม
ห้าปีหกปีแล้วผมก็สังเกตของผมอยู่อย่างนี้แต่มันก็ไม่เคยพลาดสักงวดเอา
อืม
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 ถ้าอย่างมากปีหนึ่งก็พลาดแค่สองงวดเอา
ครับ
ค่ะ
ถ้าอย่างมากก็สองงวดเท่าไหร่ปีหนึ่งนะ
อืมพลาดสองงวดโอ
ผมสังเกตมาไม่รู้กี่ปีแล้วแต่ผมไม่ซื้ออย่างนั้นเอง
้
ครับแต่ว่าห้าปีนี่ยังไม่หลุดเลย
ไม่หลุดไม่หลุดครับไม่หลุดไอ้เลขสามตัวเนี่ย
โอ้
ไม่หลุด
อืม เข้าคัก
เป็นสูตรคำนวณ
ไอ้มีมีคนหนึ่งอยู่สงขลาเนี่ยที่เขาโทรมาเอากับผมแต่เขามีเลขเลขของเขาเลขล็อกของเขา
ครับ ครับ
เขาถูกทีละสี่หมื่นห้าหมื่นอ่ะไอ้เลขสามตัวไปจับใส่กับเลขล็อกเขาน่ะ
ครับ
เขาก็โทรมา
โอ
โทรมาเล่าให้ฟังทีละสี่หมื่นห้าหมื่นเออก็ดีแต่ว่าเราก็ไม่ขอเขาเนาะถือว่าด้วงเขา
้ ครับ
เพราะว่าเขามีมีมีเลขล็อกของเขาแล้วเขาเขาก็เลขของผมไปจับใส่ไง
อืมงวดละสี่หมื่น
อืม
เขาได้เบอร์โทรก็
ห้าหมื่น
สี่หมื่นห้าหมื่น
จากนี่แหละจากที่เรามาถ่าย YouTube ตรงนั้นแหละตอนถ่าย
ครับผม
ค่ะ
ที่คลินิกกันแหละ
ก็คือว่าเขาก็ถูกเป็นประจำเลยใช่ไหม
ค่ะ
ถูกตลอด
ปู่
<laughs> ตั้งแต่นู่นตั้งแต่ถ่ายเปิด
อื
โอ้
คลินิกนู่นแหละ
ม
ตั้งแต่เปิดคลินิกมาเลย
เออเขาถูกตลอด
โอ้
ค่ะ
เออโทรไปหาเขาตรงนี้ก็ได้เนี่ย
ครับผม
เขาถูกตลอด
อืม
อืม
ชื่ออะไรชื่อละไม้ชื่อเขาในในไลน์ไลน์ก็มีเนี่ย
อืมอ๋อครับผมื
อ ม
ถูกตลอดเลย
เออเป็นเป็นพยาบาลเก่าด้วยเขาละเขาเขาเกษียณแล้ว
โอ้
เขาถูกตลอด
ถูกตลอดตั้งแต่เปิดคลินิกนู่นแหละ
ถูกตลอด ตั้งแต่เปิดคลินิกมาเลย
โอ
เออ้เขา
เนาะปู่เนาะ
นานเดะ
ก็โทรถามทุกงวดอ่ะ
โอ้
เขาก็โทรมาถามทุกงวด ไอ้มาจับใส่นั้นจะได้ทุกงวดเลยครับ
ครับ
ถ้าเลขสามตัวเนี่ยเลขวิ่งสามตัวจะติด ตลอด แต่ถ้าเลขลาวเนี่ย ผมเพิ่งสังเกตได้ห้างวดเอง
อืม
งวดที่สามผมซื้องวดที่สี่เมื่อเมื่อคืนนี่ผมถูกเดี๋ยวงวดนี้งวดที่ห้านะ
ไปลาวก็ได้